เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ 7 เมษายน 2565 เนื้อหา ยิ่งรวยแต่เงิน ยิ่งเห็นแก่ตัว ยิ่งรวยแต่เงิน ยิ่งโลภมากอยากรวยขึ้น ยิ่งรวยแต่เงิน ยิ่งทำตามใจตัวเอง ยิ่งรวยแต่เงิน ยิ่งหงุดหงิดง่าย ยิ่งรวยแต่เงิน ยิ่ง รักง่ายหน่ายเร็ว ยิ่งรวยแต่เงิน ยิ่งหยิ่งยโส ยิ่งรวยแต่เงิน ยิ่งบ้าอำนาจ ยิ่งรวยแต่เงิน ยิ่งเห็นโลกบิดเบี้ยว ถ้ารวยเงินเท่ากับรวยธรรมจะไม่เป็นคนเช่นนั้น ถ้า รวยธรรมยิ่งกว่ารวยเงิน จะเป็นคนเห็นแก่ ผู้อื่นยิ่ง จะเป็นคนแผ่เผื่อเจือจานยิ่ง จะเป็นคนทำตามความ ถูกต้อง อย่างยิ่ง จะเป็นคนมีใจใส นิ่งสงบเย็นนิ่ง จะเป็นคนพอใจในสิ่งที่ตนมียิ่ง จะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่ง จะเป็นคนกระจาย อำนาจยิ่ง จะเป็นคนเห็นโลกตามจริงยิ่ง แม้รวยเท่าไหร่ อย่างไรก็ต้องหายใจไม่มีใครรอดชีวิต เพียงด้วยความรวย หายใจยาวได้เป็นสุขก็มาก หายใจสั้น ไม่เอาไหนก็สุขน้อย แม้รวยเท่าใด อย่างไรก็ต้องตาย หอบหิ้วไปได้แต่บุญบาป ไม่มีใครรวยแล้วรวยเลย จะเป็นสุขในปรโลกได้ มีเพียงแต่ บุญที่สั่งสมไว้ แม้รวยเท่าไหร่ อย่างไรก็ต้องเกิดตายไม่สิ้นสุด จะหยุดได้ก็เพียงด้วยยอดแห่งบุญ คือ รู้วิธีเห็นโลกตามจริง จนถอนความติดใจหลุดพ้นขาด จากความอยากมีอยากเป็นสิ้นแล้ว รวยเงิน แค่ห่างหนี้ รวยธรรมแค่ห่างบาป รวยความว่าง จึงห่างทุกข์ ร้อยเรียงจากบทความในหนังสือคิดจากความว่าง ประพันธ์โดยคุณ Dungtrin โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ